โอกาสครั้งสำคัญสำหรับธุรกิจที่ต้องการก้าวไปอีกระดับ บนทำเลเศรษฐกิจสำคัญย่านพระรามสอง ถ้าคุณกำลังมองหาตึกสำนักงานที่พร้อมรองรับการเติบโตขององค์กร และสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือในระดับสูงสุด ที่นี่คือคำตอบค่ะ ตึกสำนักงานขนาดใหญ่บนพื้นที่ สอง ไร่ หกสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า สามพันห้าร้อย ตารางเมตร สูง สี่ ชั้น พร้อมลิฟต์และพื้นที่จอดรถที่รองรับได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ คัน บนทำเลเศรษฐกิจย่านพระรามสอง เหมาะสุดๆสำหรับธุรกิจที่มุ่งหน้าสู่การเป็นบริษัทจำกัดมหาชน เพราะนี่คือทำเลที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ส่วนสถานที่สำคัญอื่น ประกอบด้วย เซ็นทรัลพระรามสอง บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์พระรามสอง โลตัสพระรามสอง โฮมโปรพระรามสอง โรงพยาบาลนครธนหนึ่ง ถนนพระรามสอง และวงแหวนกาญจนาภิเษก ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ห่างจากตัวตึกสำนักงานเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น อีกทั้งยังเชื่อมต่อภาคตะวันออกและตะวันตกได้สะดวกที่สุด จุดเด่นของตึกนี้ ห้องทำงานมากถึง ยี่สิบ ห้อง ห้องน้ำแยกชายหญิงทุกชั้น เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ที่ต้องการพื้นที่รองรับการเติบโต ทำไมต้องเลือกที่นี่ เพราะที่ดินและอาคารขนาดใหญ่ในทำเลแบบนี้ หาไม่ได้อีกแล้ว และนี่คือโอกาสที่คุณจะสร้างรากฐานขององค์กร พร้อมมุ่งหน้าสู่การเป็นบริษัทมหาชน สนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมตึก ติดต่อได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า หก คุณภาค หรือแอดไลน์ตามเบอร์ได้เลย ทางเรามีทีมพร้อมดูแลและให้คำปรึกษาด้านสินเชื่ออย่างครบวงจรค่ะ